ร่วมบันทึกประเทศไทยโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น ปตท.พลังที่ยั่งยืน การบินไทย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ เสน่ห์ของ Switzerland ทำให้บันทึกประเทศไทยยังคงเกาะติดอยู่ที่นี่นะคะ หลังจากชาวพทศหก ดูงานด้านการเมืองและการเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณการบินไทยและสิงห์คอร์ปอเรชั่นที่สนับสนุนการเดินทางด้วยความอบอุ่นค่ะ เมื่อครั้งที่ไปลูเซิร์นก็ลืมบอกคุณผู้ชมไปนะคะว่า นอกเหนือจากสะพานไม้เก่าแก่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาชมกันแล้ว ยังมีอีกที่ที่ต้องเดินไปชมกันให้ได้ค่ะ ระหว่างทางก็เจอนู่นนี่นั่น แม้กระทั่งเด็กน้อย น่ารักก็เก็บภาพมาให้ชมกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ อนุสาวรีย์สิงโต หรือ Lion Monument ที่อยู่ไม่ไกลจากสะพานไม้มากนักนะคะ อนุสาวรีย์สิงโตใช้เวลาสองปี ออกแบบและแกะสลักบนหน้าผา เพื่อให้เกียรติแก่ทหารสวิส ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวลูเซิร์น ที่แสดงความกล้าหาญ ซื่อสัตย์ และจงรักภักดี ในการต่อสู้ป้องกันพระราชวัง ในคราวปฏิวัติหมู่ เมื่อปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ สังเกตดูจะเห็นนะคะว่าที่หัวสิงโตมีโล่และกากบาท สัญลักษณ์ของสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนตัวสิงโตนั้นก็จะหมอบ มีหอกปักอยู่กลางหลัง สีหน้าแสดงถึงความเจ็บปวด สะอื้นไห้ด้วยความเศร้าสร้อยค่ะ คนดูก็เลยพลอยเศร้าไปด้วยนะคะ แต่ก็ถือโอกาสยืนเก็บภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกด้วยค่ะ ถึงตอนนี้พร้อมจะไปชมเมืองท่องเที่ยวอีกแห่งที่อินเทอร์ลาเกนกันหรือยังคะ ภาพที่เห็นที่นี่ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวชัดๆละค่ะ ผู้คนมาจากไหนมากมาย เดินกันขวักไขว่ มีรถม้า มีดอกไม้ประดับประดาตามถนน ดอกไม้สวยนะคะ ผู้คนก็เดินทางมาพักผ่อน มาเล่นพาราไกลดิ้ง มาช้อปปิ้ง มาสูดอากาศบริสุทธิ์ มาพักโรงแรมหรู Grand Hotel Victoria จุงฟราว เดี๋ยวช่วงหน้าให้ดูกันเต็มๆค่ะ ร่วมบันทึกประเทศไทยโดย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี อี เอ Light for Life ใส่ใจทุกชีวิต ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
อยากมีความสุขสักหนึ่งชั่วโมง ลองหลับตา ถ้าหนึ่งปีออกไปท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขชั่วชีวิต จงให้แก่ผู้คน ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่ง จะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
บินไปกับความรู้สึกที่สวยงาม ที่เป็นอิสระ ดื่มด่ำกับสุนทรี ล่องลอยไปกับความสุข ที่งดงามราวกับฝัน
ใส่หัวใจของความเป็นไทยในทุกสัมผัส เพื่อความงดงามของการเดินทางในทุกเที่ยวบิน การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
ไฟฟ้าไม่ใช่แค่นำแสงสว่างมาให้เราเห็นสิ่งต่างๆเท่านั้น แต่ยังมีอีกหลายเรื่องราวดีๆ ที่มาช่วยสร้างสรรค์ พัฒนา ให้โลกนี้สวยงาม เพราะเราใส่ใจทุกชีวิต พี อี เอ Light for Life
ร่วมบันทึกประเทศไทยโดย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี อี เอ Light for Life ใส่ใจทุกชีวิต ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น เกริ่นมาแล้วนะคะว่าอินเทอร์ลาเกนเป็นเมืองท่องเที่ยว มีผู้กล่าวว่าใครก็ตามที่มาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แล้วไม่ได้มาอินเทอร์ลาเกนก็ถือว่ายังมาไม่ถึงสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อินเทอร์ลาเกนเป็นเมืองระหว่างทะเลสาบนะคะ คือทะเลสาบที่ชื่อเบรียนส์และทะเลสาบทูน พื้นที่โอบล้อมด้วยภูเขา และก็ยังเป็นทางผ่านไปยังจุงฟราว ยอดเขาที่สูงที่สุดในยุโรปค่ะ ที่นี่มีนักท่องเที่ยวทั้งจีนและอินเดียเดินกันขวักไขว่นะคะ จึงไม่ต้องสงสัยเลยค่ะว่าคนขายนาฬิกาที่อินเทอร์ลาเกนพูดภาษาจีนได้คล่องมาก และนักท่องเที่ยวจีนก็ซื้อนาฬิกาเหมือนได้เปล่าเลยค่ะ อินเทอร์ลาเกนเป็นเมืองรีสอร์ทนะคะ ที่นี่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนตลอดปี จึงมีโรงแรมหรูไว้คอยต้อนรับค่ะ ก็ต้องยอมรับแล้วนะคะว่าที่นี่ธรรมชาติงดงามจริงๆ แต่ถ้าคนเยอะแย่งกันกินแย่งกันอยู่ อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะคะ คงต้องเลือกมาในเวลาที่ไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยว น่าจะสะดวกสบายกว่าค่ะ แต่เมื่อมาเยือนแล้วก็ถือโอกาสเก็บภาพความคึกคักของที่นี่ให้ได้ตื่นตาตื่นใจกัน เผื่อวันหนึ่งคุณมีโอกาสมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ ก็จะได้แวะมาเยือนเมืองอินเทอร์ลาเกนค่ะ Sweet Switzerland ครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปเบลินโซนา ที่ตั้งของปราสาทมรดกโลก นำชมโดยน้องเอกค่ะ น้องเอกเป็นครูสอนภาษาเยอรมันที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ชมภาพกันค่ะ รับรองว่าตื่นตาตื่นใจกันอีกแล้วค่ะ ร่วมบันทึกประเทศไทยโดย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี อี เอ Light for Life ใส่ใจทุกชีวิต ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่ง จะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
บินไปกับความรู้สึกที่สวยงาม ที่เป็นอิสระ ดื่มด่ำกับสุนทรี ล่องลอยไปกับความสุข ที่งดงามราวกับฝัน
ใส่หัวใจของความเป็นไทยในทุกสัมผัส เพื่อความงดงามของการเดินทางในทุกเที่ยวบิน การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
กว่าเธอจะได้ตำแหน่ง Miss Fitness คงไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะ
ตั้งใจหมั่นฝึกซ้อม เก็บรายละเอียด ศึกษาหาความรู้จนวันหนึ่งเนี่ยได้มีโอกาสได้รับใช้ชาติ และก็ได้ธงชาติปักที่เสื้อของตัวเองรู้สึกภูมิใจมาก
คนนี้ด้วยค่ะ
อยากจะมีหุ่นที่สวยมีรูปร่างที่ดีนะคะ ก็อย่างแรกเลยต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ แล้วก็กล้าที่จะออกจากเงาของตัวเองนะคะ
ออกกำลังค่ะ คนทันสมัยต้องออกกำลังนะคะ
I'll see you at the Asia Fitness Convention in Bangkok.
October ninth to eleventh at BITEC. Be there for three days of fantastic stuff and more of Sergeant K.
Yeah!
ร่วมบันทึกประเทศไทยโดย มูลนิธิใบไม้เขียว ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น บันทึกประเทศไทยช่วง Social Report วันนี้ จะพาคุณหลบจากความวุ่นวาย ไปพบความสบายกลางใจเมืองที่ Oasis Spa สุขุมวิท สามสิบเอ็ด ค่ะ ท่ามกลางความร่มรื่นของต้นไม้ สนามหญ้าสีเขียวสดที่กำลังชุ่มฉ่ำหลังฝนโปรย ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่โดยรอบทำให้ลืมไปเลยนะคะว่า ก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่นาที เราผ่านความวุ่นวายอะไรมาบ้างค่ะ หลายๆท่านอาจจะตั้งคำถามในใจว่า การไปสปาจำเป็นแค่ไหน ก็ต้องฟังจากคุณเก่ง ผู้จัดการของ Oasis Spa นี่แหละค่ะ
เราจะเป็นสปาเน้นเพื่อสุขภาพ การผ่อนคลาย การบำรุงผิวนะคะ ในส่วนของ Oasis Spa เราเป็นสปาเพื่อสุขภาพ เน้นการนวดไทยนะคะ นวดน้ำมันหรือการขัดผิว หรือการทำทรีทเมนต์ที่หน้าค่ะ ถ้าเป็นลูกค้าชาวไทยค่ะ ลูกค้าจะเน้นทำบำรุงผิว อย่างเช่นการขัดผิว การพอกผิว การทำ facial แล้วก็ในส่วนของการนวดน้ำมันอโรมานะคะ ลูกค้าชาวต่างชาติจะเน้นในส่วนของการทำ signature อย่างเช่นเป็นเน้นนวดไทย หรือการผสมผสานระหว่างน้ำมันผสมกันค่ะ ลูกค้าสามารถมาได้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งได้เลยค่ะ แล้วแต่ค่ะ อย่างเช่นการขัดผิวก็ประมาณสักสองสัปดาห์หนึ่งครั้งก็ได้ค่ะ หรือการนวดก็สัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็ได้ค่ะ อย่างเช่นถ้าเป็นในส่วนของการนวดนะคะ นวดน้ำมันหรือนวดไทยต่างๆเนี่ยช่วงแรกๆที่ลูกค้ามากล้ามเนื้ออาจจะยึดหรือตึงนะคะ ลูกค้ามาใช้บริการบ่อยๆสักพักหนึ่งอะค่ะ กล้ามเนื้อจะอ่อนลง แล้วก็ลูกค้าจะผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ เส้นก็จะคลายลงจากที่ตึงมากๆค่ะ แต่ในส่วนของการขัดผิวเนี่ยผิวก็จะนุ่มชุ่มชื้นขึ้นไม่แห้งกร้านนะคะ
การตกแต่งที่แฝงไปด้วยความเป็นล้านนา เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของที่นี่นะคะ ความเงียบสงบ การได้ฟังเสียงจากธรรมชาติ ทำให้คลายความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ทั้งร่างกายและจิตใจไม่น้อยเลยค่ะ
ที่ตั้งของเราเนี่ยค่อนข้างอยู่ใจกลางเมืองเมืองหลวงเลยอย่างเงี้ยค่ะ การเข้ามาเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึง เราก็เลยตั้งชื่อของสปาเราว่าเป็น Oasis นะคะ ในส่วนพอเวลาลูกค้าเข้ามาเนี่ยลูกค้าจะมีความตึง ความเมื่อยล้า ความเครียดมาซะส่วนใหญ่ความสะสมมาค่ะ การบริการของเราความสะอาดหรือกลิ่น หรือเสียงเพลง การบริการการนวดการทำทรีทเมนต์ให้ลูกค้าเนี่ยพอลูกค้าออกมาลูกค้าจะมีความสุขและ happy กลับบ้านค่ะ หน้าที่ของเราก็คือการทำให้ลูกค้ามีความสุขกลับไป อย่างเช่นลูกค้าเข้ามาวงเงินไม่เพียงพอกับการทำทรีทเมนต์ของเรา เราก็อาจจะ offer โปรโมชั่นหรือให้ส่วนลดต่างๆให้ลูกค้าได้ค่ะ หรือบางทีลูกค้าต้องการให้ความช่วยเหลือต่างๆ เช่นจะไปไปร้านอาหารที่ไหน หรือว่าอยากจะไปช้อปปิ้งที่ไหนอะค่ะ เราก็จะมีเหมือนเป็น customer service ให้ลูกค้าได้ค่ะ ตอนนี้ถ้าจะเป็นถึงสิ้นเดือนกันยายนนะคะ จะเป็นโปรโมชั่น Oasis Summer Day ค่ะ ราคาสองสำหรับ สอง ท่านนะคะ หนึ่ง ท่านจะรับเป็นราคาเต็ม ท่านที่ สอง จะเป็นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ จากราคา สี่พันเก้าร้อย บาท บวก tax service charge ค่ะ Oasis Spa ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าชาวไทยนะคะ ถ้าชาวไทยค่ะ เราอยากให้คนไทยสนับสนุนสินค้าไทยนะคะ อาชีพคนไทยและบริการต่างๆของคนไทยค่ะ ราคาจับต้องได้ค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับชาวต่างชาติและคนไทยนะคะอันนี้เป็นห้องทรีทเมนต์ของ Oasis Spa นะคะ ทุกห้องจะเป็นห้องส่วนตัวเป็นห้องคู่นะคะ ส่วนด้านนอกเราก็จะมีในส่วนของเป็น outdoor shower นะคะ ด้านนี้ค่ะ ห้องนี้พิเศษหน่อยค่ะ จะมีทั้ง bathtub นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ steam แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำส่วนตัวด้านนี้นะคะ
เพลินกับเสียงน้ำตกรอบๆตัวบ้าน พร้อมเพลงบรรเลงเบาๆ แนวดนตรีบำบัด ซึ่งมีความพิเศษตรงที่ทำขึ้นมาโดยเฉพาะ Oasis Spa เท่านั้นค่ะ ดังนั้นไม่ว่าจะไปใช้บริการที่สาขาไหน ก็จะได้ฟังเพลงนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันเอิร์ธสายสว่างค่ะขณะนี้นั่งอยู่ที่ Oasis Spa สุขุมวิทสามสิบเอ็ดนะคะ ในสวนอันร่มรื่น Oasis Spa เนี่ยเป็นคอนเซปต์ของ Garden in the City นะคะมีความพิเศษคือเป็นบ้านเดี่ยวในสวนสวยมีเนื้อที่ใหญ่มากมีเนื้อที่ของสวนเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ส่วนเนื้อที่สปาเนี่ยแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราอยากจะอำนวยความสะดวกและให้ความร่มรื่นกับลูกค้านะคะมี สิบสอง ห้องเท่านั้นค่ะสำหรับ สิบสอง ห้องนี้นะคะ ทางที่ดีต้องจองมาก่อนนะคะลูกค้าที่นี่มีตลอดเลยค่ะที่นี่นะคะเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้า ถึงสี่ทุ่มเลยค่ะสำหรับที่กรุงเทพนะคะมีสองสาขา มีที่สุขุมวิทซอย ห้าสิบเอ็ด กับ สามสิบเอ็ด นะคะ รวมเนี่ยสำหรับ Oasis Spa เนี่ยมี สิบสอง สาขา มีทั้งเชียงใหม่ ภูเก็ต และก็พัทยากรุงเทพค่ะ ธุรกิจสปานี่นะคะ เป็นส่วนที่ช่วยเหลือส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยเป็นอย่างมากเลยค่ะ นอกจากด้านอาหารแล้วนะคะ ทางททท.หรือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะไปส่งเสริมไปออกรถโชว์ ส่วนมากก็จะเป็นอาหาร แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือสปาของประเทศไทยค่ะ ลูกค้าก็ส่วนมากจะพูดว่า the best spa of Thailand นะคะ ทาง Oasis Spa เนี่ยได้รางวัลอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ จากททท.หรือกินรีอวอร์ดนะคะ เป็นครั้งที่สามแล้ว ทุกอย่างถ้าเป็นสปาที่สมบูรณ์แบบเนี่ย นอกจากการบริหารการจัดการที่ดีแล้วเนี่ย ก็ยังจะมีต้องเรื่องให้ให้ครบนะคะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ย รูปเนี่ยก็คือจากเข้ามาแล้วก็ต้องร้องว้าว มีสวนสวยมากอยู่ในเมืองแห่งนี้นะคะ แล้วก็รสนี่ก็คือเวลาเข้ามาก็ได้ดื่มชาอุ่นอุ่นๆนะคะ กลิ่นเนี่ยก็ได้กลิ่นอโรมาเข้ามานี่รู้สึกใช่เลยสปา นอกจากเสียงธรรมชาติของน้ำตกนะคะ แล้วก็นกร้อง มีแล้วก็ยังมาจากเพลง เพลงซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Oasis Spa เป็นเพลงดนตรีบำบัดนะคะ ทาง Oasis Spa ทำขึ้นโดยเฉพาะ แล้วก็ใช้ทั้ง สิบสอง สาขา standard ทุกอย่างเหมือนกันหมดค่ะ นอกจากนี้เนี่ย therapist หรือผู้นวดเนี่ยมาจากไหน คือเรามีโรงเรียนส่วนตัวนะคะของ Oasis Spa คือโรงเรียนเนี่ยทุกคนนะก็จะต้องได้ประกาศนียบัตรมาตรฐานมาแล้ว ต้องเรียนถึง สอง เดือนค่ะ ไปที่ไหนก็ได้รับการบริการเหมือนกัน และเป็น stand standard เดียวกัน ทุกวันนี้ก็พัฒนามีการฝึกอบรมอยู่เรื่อยๆ แล้วก็พัฒนาท่านวด แล้วก็มีเมนูใหม่ๆ ขึ้นมาตลอดเวลาค่ะ สำหรับโปรโมชั่นช่วงนี้นะคะ คือ King Package เนี่ยสำหรับ สอง ชั่วโมง โดยนวดประคบ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็นวดอโรมาอีก หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย คนที่สองจะเสีย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากราคาเต็มค่ะ ถึงสิ้นเดือนธันวาคมเลยค่ะ
ทำงานเหนื่อยล้ากันมามาก ถึงไตรมาสสุดท้ายของปีแล้ว ให้รางวัลกับตัวเองสักครั้งนะคะ รับรองว่าคุณจะสบายทั้งกายและใจ กับการบริการที่ครบทั้งห้า รูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัสค่ะ
การมานวดสปาทุกวันนี้ไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือยอีกต่อไป แต่เป็นการที่ชาร์จแบตจากการที่เราทำงานมาเมื่อยล้านะฮะ ต่ออายุการทำงานของเราให้เพิ่มมากขึ้น สำหรับที่ Oasis Spa นะคะ มีที่ปรึกษาให้ด้วยนะคะ เวลาคุณเข้ามาคุณไม่ทราบว่าคุณจะใช้ทรีทเมนต์แบบไหนเมนูอะไร จะเหมาะกับตัวเราไหม จะแรงไปเบาไปเรามีที่ปรึกษาให้ฟรีๆเลยนะคะคุณก็ไม่จำเป็นต้องนวดตอนนั้นก็ได้ค่ะขอเชิญเข้ามาทุกสาขาค่ะ ทุก location นะคะไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่กรุงเทพพัทยาภูเก็ต แต่แตกต่างกันก็คือ location แต่ละที่จะไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือสวนสวยใจกลางเมืองค่ะ
บันทึกประเทศไทยชวนให้คุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศดีๆ ท่ามกลางความเป็นธรรมชาติและบริการที่เอาใจใส่ มั่นใจได้ในมาตรฐานที่มีรางวัลกินรี รับรองคุณภาพ สาม ปีซ้อน เชิญได้ทุกวันนะคะ ที่ Oasis Spa สุขุมวิท สามสิบเอ็ด นัดหมายล่วงหน้าได้ที่ โทร ศูนย์สอง สองหกสอง สองหนึ่งสองสอง ค่ะ ส่งท้าย Social Report ด้วยผลงานชุดศิลปะสะท้อนชีวิต หรือ Reflection โดยคุณสุเทพสังเพชร อดีตผู้ช่วยผู้ว่าการการประปานครหลวง ที่ทำงานศิลปะด้วยใจรักมาโดยตลอดค่ะ
พูดถึงแรงบันดาลใจในงานชุดนี้นะครับ สิ่งที่ผมใช้คำว่า reflection ก็เป็นงานที่เกี่ยวกับสะท้อน ศิลปะสะท้อนชีวิตความเป็นอยู่นั่นเอง มันมีสะท้อนชีวิตเรื่องของธรรมชาติ สะท้อนชีวิตในเรื่องของผู้คน สะท้อนชีวิตในเรื่องของศิลปะนะครับ สะท้อนชีวิตในเรื่องของความคิด งั้นสิ่งที่สะท้อนออกมานี่ก็สามารถมาถ่ายทอดเป็นศิลปะนะครับ โดยเฉพาะสะท้อนทางด้านธรรมชาติ ก็มองเห็นธรรมชาตินี้มีความสวยงามนะฮะ พร้อมกระทั่งธรรมชาตินี้ก็มีความโหดร้ายอยู่ในตัวของมันเอง ผู้คนเท่านั้นเองที่จะอยู่กับธรรมชาติก็ต้องปรับตัวให้อยู่ได้ เราจะเห็นว่าภูเขาหิมาลัยถล่มนี่เป็นธรรมชาติที่โหดร้ายนะครับ เห็นภูเขาไฟระเบิดนะครับ ทำให้ สิ่งที่มันเลวร้ายมัน สะท้อนความรู้สึกที่ผู้คนจะต้องปรับตัวเองให้อยู่ได้ นะนั่นก็ถือว่าธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่หยุดนิ่ง การเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติแต่ละครั้งเนี่ยมันสร้างความมันก็มีความสวยงามของมันอยู่ในตัว นะสิ่งใดมันไม่มีคงที่อยู่แล้วนะครับ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเสมอ ดังนั้นผมก็จับเอาความรู้สึกตรงนี้ มาถ่ายทอดเป็นศิลปะนะครับ
คุณสุเทพสะท้อนอารมณ์ความรู้สึกที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกและชีวิต ออกมาเป็นผลงาน สี่สิบ ชิ้น ที่มีการจัดวางให้ได้ชมกัน โดยเริ่มจากธรรมชาติ ผู้คน ศิลปะ และความคิดค่ะ Too young to die, too old to live ข้อความที่อยู่ข้างภาพสามภาพนี้ อธิบายความรู้สึกของคุณสุเทพได้เป็นอย่างดี ที่มาของภาพฟังแล้วสะเทือนใจไม่น้อยเลยค่ะ
ภาพนี้ชื่อตุ๊ตู่เป็นเด็กคนหนึ่ง ภาพนู้นชื่อเตย ตุ๊กตู่กับเตยนี่อยู่ต่างจังหวัด เป็นลูกชาวไร่ ผมก็สเก็ตรูปตุ๊ตู่กับรูปของเตยไว้ทั้งสองรูป ความรู้สึกตอนนั้นผูกพันกับเด็กทั้งสองนี่มาก นะฮะ พ่อแกเสีย แกก็ไปอยู่กับน้าในวันวาเลนไทน์ปีนี้เองนะก่อนที่จะแสดงงานนี้ ตุ๊ตู่เป็นพี่โทรมาหาบอกคุณตา จำตุ๊ตู่ได้ไหม บอกจำได้เขาเคยส่งเสื้อผ้าไปให้เขาส่งเงินไปให้เขาบ้างนะฮะตุ๊ตู่อยากเป็นครูมากนะเตยก็ยังเรียนอยู่ ก็บอกว่าที่โรงเรียนนั้นขาดคอมพิวเตอร์เขามีคอมพิวเตอร์ในโรงเรียนนั้นเพียงเครื่องเดียวแล้วแย่งกันเรียนเขาเรียนไม่ทันตรงนี้เขาเสียดาย ถ้าคุณตาส่งคอมพิวเตอร์ถึงแม้จะเป็นมือสองอะไรให้เขาสักเครื่องนึงเขาจะสามารถเรียนรู้ได้ดีกว่านี้และเขามั่นใจว่าเขาจะเป็นครูที่ดีของจังหวัดนั้นเมื่อวันวาเลนไทน์โทรมาบอกคุณตาหนูรักคุณตาวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ หนูส่งความรักมาให้คุณตา เราก็นึกถึงคำที่ตุ๊ตู่ขอเครื่องคอมพิวเตอร์ ก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวจะส่งไปให้แต่ขอครูสักเดือนกว่าๆสองเดือนให้ครูทำงานที่นี่เสร็จแล้วก่อนจะได้รีบจัดการให้ พอเดือนมีนา ก็โทรไปหาตุ๊ตู่ ไม่มีเสียงตุ๊ตู่ มีแต่เสียง ผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่า หนูเป็นอาของตุ๊ตู่ ปรากฏว่าทั้งสองคนเสียชีวิตเพราะ รถชน เป็นเหยื่อรถ ตายทั้งคู่แล้วฌาปนกิจไปแล้วเผาไปแล้ว คุณตาไม่ได้พบตุ๊ตู่แล้ว ใจเองเสียใจมากวันนั้น โทรศัพท์แทบจะหลุดจากมือเพราะว่า ตั้งใจจะให้ตุ๊ตู่ซื้อไอ้คอมพิวเตอร์ให้ตุ๊ตู่ เพียงไม่กี่ไม่ถึงเดือนแต่ตุ๊ตู่ตายแล้วเห็นไหมเพียงแป๊บเดียวในไม่กี่วินาทีเนี่ยคนเราก็เสียชีวิตได้ นะครับเราก็เสียดายว่าเราไม่สามารถตอบแทนเขาได้เลยแม้กระทั่งนิดเดียวเขาขอแล้วเอ่ยปากขอแล้ว เราเองซึ่งเป็นคนที่รักเขายังไม่สามารถให้เขาได้ตอบแทนเขาได้วันนั้นจึงสะท้อนชีวิตออกมาตุ๊ตู่ นะและเตย แล้วก็เขียนหน้าตัวเองง่ายๆนะครับไม่ได้ดูรูปดูอะไรก็ป้ายตามความรู้สึกที่มีอยู่แต่สองภาพนี้เขียนจากสเก็ตที่ให้ตุ๊ตู่ไว้นานแล้ว นะครับนี่เป็นเรื่องราวของตุ๊ตู่กับเตยสองคนที่เสียชีวิตไป นะครับวันนั้นผมก็เสียใจที่ว่าตัวเองทำอะไรให้เขาไม่ได้ มันน่าจะส่งไปให้เขาก่อนสักนิดนะครับอย่างน้อยก่อนที่เขาตายหรือเขาจะไม่ตายอะไรก็ยังได้รับของที่เราตั้งใจจะให้
ผลงานชุดศิลปะสะท้อนชีวิต หรือ Reflection จัดแสดงที่ห้องนิทรรศการหมุนเวียน ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย วันนี้ถึงวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อย่าลืมแวะไปชมกันนะคะ สัปดาห์หน้าติดตามเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย กับบันทึกประเทศไทย วันพฤหัส ห้าโมงเย็น ทาง ที เอ็น เอ็น สอง True Visions ระบบ เอช ดี ช่อง เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ และระบบ เอส ดี ช่อง แปดสิบห้า สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ